ทีนี้มาดูเรื่องเกาะกูดกันบ้างนะครับผมนะฮะในเรื่องของการวางระบบ นะครับของลุงเอาไว้ทุกอย่างมันคือยุทธศาสตร์ชาติ มันไม่ใช่แค่20 ปี เพราะในรัฐธรรมนูญปี 60 มันเขียนเอาไว้ ว่ายุทธศาสตร์ชาติ ทุกข้อเป็นการวางกรอบ ในการ เคลียร์คนเหี้ยๆออก นี่เกาะกูดต้องผ่าน2ด่านนี้ครับ มาตราแรกคือ178หนังสือสัญญาใดมีบทเปลี่ยนแปลงอาณาเขตไทยหรือต้องออกพระราชบัญญัติเพื่อให้การเป็นไปตามหนังสือสัญญาและหนังสือสัญญาที่อาจจะมีผลกระทบต่อความมั่นคงทางเศรษฐกิจสังคมหรือการค้าหรือการลงทุนของประเทศอย่างกว้างขวางต้องได้รับความเห็นชอบของ รัฐสภาทั้งสสและสวต้องพิจารณาลงมติร่วมกัน เข้าใจไหมฮะ คือมึงจะเปลี่ยนแปลงอาณาเขตหรืออะไรก็แล้วแต่มึงต้องได้รับความเห็นชอบจากรัฐสภาซึ่งรัฐสภามี700คนต้องได้350เพื่อไทยบวกก้าวไกลเท่ากับ290ขาดอีก60ถ้าผ่านต้องมีคนร้องปปช.ศาลรัฐธรรมนูญสวทหารอีก125บวกอิสระอีก75มึงคิดว่าจะผ่านไหม มาตรา148กำหนดไว้ว่ากรณีร่างพระราชบัญญัติผ่านการพิจารณาของรัฐสภาแล้ว แต่สว เห็นว่าร่างนั้นขัดแย้งกันกับรัฐธรรมนูญสวมีอำนาจที่จะร่วมกันกับสสเข้าชื่อมากกว่า75คนหรือ1ใน10ของสมาชิกเท่าที่มีอยู่เพื่อส่งความเห็นนี้ไปยังศาลรัฐธรรมนูญเพื่อทำการวินิจฉัย นี่คือ ด่านแรก ด่านที่2มาตรา146กำหนดไว้ว่ากรณีมีร่างพระราชบัญญัติผ่านการพิจารณาของรัฐสภาแล้ว แต่พระมหากษัตริย์ไม่ทรงเห็นชอบด้วย ผ่านรัฐสภาหมดแล้ว นะครับพิจารณาสวหมดแล้วนะครับนะฮะมาตรา146กำหนดไว้ว่ากรณีร่างพระราชบัญญัติผ่านการพิจารณาของรัฐสภาแล้ว แต่พระมหากษัตริย์ไม่ทรงเห็นชอบด้วย และพระราชทานคืนมายังรัฐสภา หรือเมื่อพ้น90วันแล้วมีได้พระราชทานคืนมาให้สวร่วมกับสส ลงมติ มากกว่า500คนหรือ2ใน3ของสมาชิกเท่าที่มีอยู่เพื่อนำร่างทูลเกล้ากับพระมหากษัตริย์อีกครั้ง เพื่อไทยบวกก้าวไกลบวกสว290บวก75เท่ากับ365ขาดอีก135คน จบฮะ ทีนี้เข้าใจระบบยังฮะ และ ด่านที่3คือ ถ้ากองทัพ ไม่เล่นด้วย อย่าลืมนะครับ มึงจะยกเลิกคำสั่งคสช.หรืออะไรก็แล้วแต่ มึงจะยกเลิกคำสั่งคสช.หรืออะไรก็แล้วแต่มึงจะอะไรก็แล้วแต่มึงจะบอกว่าออกกฎหมายเพื่อป้องกันรัฐประหารอะไรก็แล้วแต่สุดท้ายแล้วอ่ะ มึงป้องกันไม่ได้หรอกเพราะรัฐประหารไม่ได้มาตามกฎหมาย รัฐประหารจะเกิดขึ้นก็ต่อเมื่อประเทศไทยมันเดินต่อไปไม่ได้แล้วจากความวุ่นวายของประชาชนในประเทศเองที่เกิดขึ้นมา กับสองก็คือ จะเสียดินแดน มึงจะพอใจหรือไม่พอใจเรื่องของมึงนะครับไอ้ด้อมส้มและด้อมแดงมึงจะพอใจหรือไม่พอใจเรื่องของมึงครับ เพราะเขาเอาประเทศชาติเขาไม่ได้เอาใจประชาชน หลังจากนี้ไปเขาไม่ได้เอาใจประชาชน เพราะเขาเคยให้ประชาชนไปเยอะมากแล้วที่ผ่านมาแต่ประชาชนกลับ ไม่เคยคืนอะไรกลับมาให้ประเทศชาติเลยเอาแต่ได้แล้วก็จะเอาต่อไปเรื่อยๆต่อไปเรื่อยๆต่อไปเรื่อยนี่คือสันดาน ของนักการเมืองที่กดให้ประชาชนโง่ แล้วเลี้ยงดูด้วยนโยบาย แจกเงิน มึงเข้าใจหรือเปล่าครับ กูบอกแล้วว่าลุงกูไม่ธรรมดา คนที่เป็น รัฐมนตรีว่าการกระทรวงกลาโหม คุมกองทัพ แต่คนที่เหนือไปกว่ารัฐมนตรีว่าการกระทรวงกลาโหมคือจอมทัพ ซึ่งจอมทัพคือใคร นั่นแหละครับ พระสยามเทวาธิราช มาตรา146ให้สวร่วมกับสสลงมติมากกว่า500คน หลังจากที่ พระมหากษัตริย์ไม่ทรงเห็นชอบด้วย และพระราชทานคืนมายังรัฐสภารอบนี้ต้องเห็นชอบมากกว่า500คน เพื่อไทยบวกก้าวไกลบวกสวแม่งยังได้แค่365คนขาดอีก135คนคุณคิดว่ามันจะผ่านไหม ไม่ผ่านครับยังไงก็ไม่ถึง500คนครับเพราะรวมไทยสร้างชาติก็ไม่เอาประชาธิปัตย์ก็ไม่เอาภูมิใจไทยก็ไม่เอา แล้วคิดว่าสวจะเอาเหรอครับก็ไม่เอา นะฮะจบแล้ว ทหารไม่ต้องรบเขมรเข้ามาก็ยิงก่อนถาม หรือโทนี่จะซื้อ ถ้าโทนี่จะซื้อ ก็ระวังดิวที่โดนแบบดิไอคอนเพราะดิไอคอนจะเป็นมาตรฐานให้คนที่ ดิวนู้นดิวนี้ดิวนั้นเกิดความระแวงเพราะกลัวโดนอัดเสียง นะเพราะนั้นถ้ากี้จะซื้อกี้ก็ต้องซื้อลุงพีด้วยถ้ากี้จะซื้อกี้ต้องซื้อเยอะแล้วถ้ากี้ซื้อแล้ว โดนคลิปเสียงออกมาทีนี้มึงจะโดนมาตรฐานจริยธรรมเป็นที่ประจักษ์ ยุบพรรคอีก ใครเป็นคนวางระบบวะโอ้โหโหดเหี้ยม ใครไม่เป็นคนวางระบบวะ งงมากเลยเนี่ย นะฮะ ผมถึงเฉยๆไม่ได้มีอะไรมาก แต่ว่ามีคนมาบอกว่าน้องกบคะ ไม่อยากให้เกาะกูดมันเรื่องหาย ไปก็เลยเอามาบอกให้ฟัง ไปหาข้อมูลมาดูซิที่จะทำให้พี่ๆเนี่ยสบายใจมากยิ่งขึ้น